ผักบุ้งในกล่องโฟมครับ มีวิธีการทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ ขั้นตอนแรกนะครับหนึ่งเราไปหาวัสดุอุปกรณ์ครับอันนี้คือแก้วน้ำแข็งใสที่เรา กินแล้วเหลือใช้นะครับ เอามาแปรรูปให้มันมีประโยชน์มากขึ้น สองทำการดัดเหล็กตามขนาดไซส์ของแก้ว หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาขนาดของแก้วมาเรียงวางแผนดูว่ามันสามารถทำได้กี่รู ต่อไปเราไปดูวิธีการ เจาะกล่องโฟมเลย เมื่อเราเจาะโฟมแล้วนะครับ เราก็ทำการเจาะไอตัวถ้วยถ้วยปลูก ให้มันมีรูนะครับสำหรับรากที่มันออกมานะครับ แล้วก็เอามาวางอย่างเงี้ยนะต่อไปเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนการใส่ขุยมะพร้าว ตอนนี้เราก็ทำการใส่ขุยมะพร้าวเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราเอามาวางไว้ในกล่องโฟมก่อนครับ แล้วก็เรายังไม่ได้ใส่น้ำนะครับ ข้างล่าง เพราะว่าเราต้องรอให้ผักบุ้งเขางอกก่อน ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการรดน้ำก่อน ก็เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดมาโรยแล้วก็เราเติมในส่วนของ ขุยมะพร้าวอีกนิดนึง ในกล่องโฟมข้างล่างเรายังยังไม่ต้องเติมน้ำนะครับ เดี๋ยวให้ผักบุ้งงอกก่อน พอมันงอกแล้วเราค่อยมาเติมน้ำเติมปุ๋ยนะครับ ก็จะทำให้ผักบุ้งของเรามีสารอาหารของปุ๋ยครับ ผักบุ้งที่เราใช้นะครับ ก็เป็นผักผักบุ้งจีนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ซื้อมาหนึ่งซองใช้ได้นานมาก ในหนึ่งหลุมนะครับ จะใส่ประมาณสักสิบเมตร ก็เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณสิบเมตรนะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะนะครับ มันจะทำให้ต้นมันมันไม่ใหญ่นะครับ ต้นมันแย่งสารอาหารกันทำให้ต้นมันเล็กๆ ไม่ได้นับนะครับ ประมาณนี้ครับ ผักบุ้งนี้ก็คือแล้วแต่เราสะดวกนะครับ ก็แช่น้ำก่อนมาปลูกก็ได้ และไม่แช่ก็ได้ ส่วนวันนี้ผมก็จะมาสาธิตในส่วนของยังไม่ได้แช่นะครับ ถ้าเราแช่นะครับ อัตราการเกิดเขาก็จะไว พอพอเราโรยเม็ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเอาขุยมะพร้าวนะครับ มาปิดหน้าในส่วนของ ไม่ให้มันแห้งนะครับ ก็จะ ใส่ไปอีกนิดนึงนะครับ พอเรา โรยขุยมะพร้าวเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาพรมน้ำอีกนิดนึง เพื่อให้มันเกิดความชื้น ทับตัวตัวเม็ดไปเลยนะครับนี่ ใส่ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับทุกคน พอเราโรยเสร็จแล้วนะครับ ทุกวัน ช่วงเวลา หนึ่งถึงสี่ วันเนี่ยเราต้องต้องรดน้ำให้เขาตลอดนะครับ เพราะว่าเราจะทำให้เขาเกิดความชื้นและเกิดการงอกของผักบุ้งครับ
หลังจาก
พอเรารดน้ำเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเราจะต้องทำการปิด ปิด ให้มันเกิด ทึบแสงนะครับ ก็จะทำให้อัตราการงอกของเม็ดนะครับ เกิดเร็วขึ้นนะครับ เราก็จะทำการเอากล่องโฟมปิดไปเลยนะครับ ทุกคน พอผ่านไปสามวันนะครับ ก็ทำการเอากล่องโฟมออกนะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆรับแสงอาทิตย์นะครับ และก็ผ่านไปอีก ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ เราก็ทำการเติมน้ำเติมปุ๋ยเพื่อให้ผักบุ้งได้รับสารอาหารครับ ต่อไปเราก็จะรอจนกว่านะครับ ผักบุ้งอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันก็สามารถเก็บกินได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบในส่วนกินอ่อนๆก็สามารถกินก่อนได้เลยนะครับ สำหรับคลิปการปลูกผักบุ้งในกล่องโฟมก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ